ในปี 2031 อีก 7 ปีที่จะถึงนี้นะครับ สถานีอวกาศนานาชาติหรือว่า ISS นะครับจะถูกปลดระวางและเลิกใช้ไป เราจะเข้าสู่ยุคใหม่ของสถานีอวกาศนานาชาติเพื่อการพาณิชย์ ซึ่งดำเนินการโดยเอกชนครับ โครงการอวกาศหลาย ๆ โครงการนะครับน่าจะก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดดเลยในอีก 5-7 ปีข้างหน้า นะครับไม่ว่าจะเป็น Artemis ของอเมริกาที่จะสร้าง Lunar Gateway ที่จะเป็นสถานีอวกาศที่บินอยู่รอบดวงจันทร์นะครับโคจรอยู่รอบดวงจันทร์ ตอนแรกผมคิดว่าเขาจะทำฐานปล่อยจรวด ที่ดวงจันทร์ แต่ มาดูโครงการอีกทีหนึ่งเอ๊ะเขาจะทำ บนอวกาศเลยคือลอยอยู่บนดวงจันทร์เลยแล้วเป็นฐานปล่อยจรวดได้นะครับ ในขณะเดียวกันเราก็มีข้อมูลมาเพิ่มว่าสถานีอวกาศนานาชาติอย่าง ISS ที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับ ก็กำลังจะหมดอายุลงแล้วนะครับเนื่องจากสภาพชิ้นส่วนมันอาจจะถูกใช้มาเป็นเวลายาวนานแล้วนะครับ มีกำหนดจะปลดระวางเจ้า ISS เนี่ยในอีก 7 ปีข้างหน้านั่นก็คือปี 2031 2031 เนี่ย หลังจากปลดระวางเสร็จเรียบร้อย ISS นี่นะครับ ซึ่งมีขนาดใหญ่มากเขาจะปล่อยให้ตกทะเลนะครับ ก็พอบอกว่าจะปล่อยให้ตกทะเลทุกคนน่าจะแบบว่าเอาแล้ว เดี๋ยวจะหล่นลงที่ไหนหล่นลงประเทศไทยหรือเปล่า อันนั้นมันยุคของ Skylab นะครับ เราผ่านยุคนั้นมานานมากแล้ว ถ้าสถานีอวกาศ ISS จะตกนะครับมันจะเป็นการแสดงบนฟากฟ้าที่ยิ่งใหญ่มากๆที่เราทุกคนควรจะดูด้วยตาสดๆจะเป็นลูกไฟขนาดใหญ่พุ่งเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของเราแต่การตกเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยว่าเขาจะไปตกที่ไหน นะทุกวันนี้เรามีชิ้นส่วนอวกาศมากมายที่ถูกบังคับให้ตกนะครับเขาเรียกว่าสุสานอวกาศ อยู่ตรงทะเลแถบออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะครับเถิบออกไปจากแผ่นดินไกลมากตรงนั้นเป็นทะเลช่วงว่างๆซึ่งนักวิทยาศาสตร์สามารถคำนวณให้ชิ้นส่วนอวกาศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดาวเทียมหรือยานอวกาศลำเล็กๆเนี่ยนะครับที่หมดอายุแล้วไม่ได้ใช้งานแล้วอ่ะก็ปล่อยให้ตกทะเลเนี่ยเขาจะบังคับให้มันตกทะเลตรงนั้นเลย ISS ก็เช่นกันครับจะไปตกที่นั่นแต่กว่าจะถึงวันนั้นกว่าที่เราจะได้ดูกันเนี่ยอีกตั้ง7ปี จากวันนี้ไปจนถึงวันนั้นจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับสถานีอวกาศนานาชาติอันใหม่ จะไม่ใช่การดำเนินการโดยประเทศที่ร่วมมือกันนะฮะเป็นภาครัฐ ร่วมมือกันอย่างทุกวันนี้นะครับแต่จะเป็นยุคใหม่ของวงการอวกาศนั่นก็คือจะมีบริษัทเอกชนนะครับที่เป็นคนทำสถานีอวกาศตัวนี้ขึ้นมา ตอนนี้นะครับ confirm แล้ว2บริษัทนะครับ ที่จะทำสถานีอวกาศเชิงพาณิชย์นะครับกำลังประชุมกันกับ NASA แล้วก็สภาคองเกรส เรื่องของนโยบายการเงินและการลงทุนอยู่นะครับนั่นก็คือบริษัท Axiom Space และบริษัท Voyager Space 2บริษัทนี้ครับ เขาจะเริ่มต้นด้วยการส่งชิ้นส่วนของสถานีอวกาศตัวใหม่ ไปประกอบบน ISS ตัวเดิมนี้ก่อนนะครับจะเป็นการต่อยอดขึ้นไปเอาไปพักไว้แล้วไปประกอบไว้ก่อนแล้วพอถึงเวลาครบ5ปี7ปี ISS หมดอายุก็จะแยกตัวออกจาก ISS แล้วกลายเป็นสถานีอวกาศอันใหม่ได้เลย สถานีอวกาศอันใหม่นี้จะมีขนาดใหญ่กว่าเดิมนะครับดูภาพตัวอย่างเหมือนยานอวกาศใน Star Wars เลยเป็นรูปทรงเป็นตึกแท่งสูงๆขึ้นมาเลยนะครับแล้วจะดำเนินการหลายอย่างได้มากนะครับเพราะว่าพอเป็นสถานีอวกาศเชิงพาณิชย์แล้วเนี่ยนะครับบริษัทห้างร้านต่างๆอยากจะทำอะไรในระดับอวกาศนะครับก็สามารถทำได้นะครับจะมีบริการต่างๆเกิดขึ้นมากมายที่สถานีอวกาศแห่งนี้เอกชนสามารถเข้าไปร่วมลงทุนเข้าไปใช้บริการแล้วก็จะเกิด Product ใหม่ๆ Service ใหม่ๆเกี่ยวกับอวกาศ แม้กระทั่งโครงการใหญ่ๆอย่างที่มนุษย์เคยวางแผนเอาไว้ว่า ถ้าเราไม่อยากจะจุดจรวดออกจากพื้นโลกเพื่อ ต้านแรงโน้มถ่วงจากโลกทั้งหมดเนี่ยนะฮะซึ่งมันจะเปลืองจรวดมากๆเราสามารถไปสร้างฐานปล่อยจรวดที่สถานีอวกาศนี้ได้เลยอยู่ที่ชั้นวงโคจรต่ำของโลกเรา ซึ่งตรงนั้นเนี่ย gravity เนี่ยเป็นศูนย์แล้วนะครับก็คือไร้แรงโน้มถ่วงแล้ว เราสามารถไปจุดจรวดบนนั้นและจะเดินทางไปดาวดวงอื่นได้จรวดลำใหญ่ๆเนี่ยโอ้โหไปดาวอังคารไปดาวอะไรเนี่ยสบายเลยนะฮะ การเดินทางในอวกาศก็จะก้าวหน้าขึ้นไปมากนะครับสถานีอวกาศแบบนี้น่าจับตามองมากนะครับว่าอีก7ปีมันจะมีประสิทธิภาพและมันจะมี service และมี ความเป็นไปได้ในการทำสิ่งต่างๆได้มากน้อยแค่ไหนโอ้โหนี่คือเรื่องที่เรามาเล่ากันวันนี้ว่าตอนนี้เขาคุยกันอยู่ในสภาคองเกรสในระดับรัฐบาล เจรจากันเรื่องการลงทุนก่อน เพราะนี่คือโครงการใหญ่ระดับโลก2บริษัทนี้อาจจะเป็นแค่1ใน2คนที่ลงทุนเริ่มต้น แล้วเดี๋ยวจะมีบริษัทเอกชนอื่นๆมาอีกมากมายผมบอกได้เลย SpaceX ของอีลอน มัสก์ไม่พลาดแน่นอนนะฮะ Virgin Galactic อะไรต้องมาแน่นอนนะครับลงทุนเสร็จเรียบร้อยระดมทุนกันเข้าไปวางแผนการลงทุนให้ดีสุดท้ายแล้วนะครับอีก7ปีข้างหน้าเราจะมีเรื่องราวที่น่ารู้แล้วก็มีสิ่งต่างๆที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้นอยู่บนอวกาศนั้น
ล้ำหน้าโชว์